ธุรกิจขายแตงโมค่ะ
ครับ
แม่ค้าเนี่ยส่งเสียงสะท้อนมาดังๆเลยนะคะในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์บอกโอ้ยตอนนี้เนี่ยมีปัญหาการขายแตงโมในเงียบมากเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ทรุดต่ำลงถ้าเทียบกับตอนโควิดเนี่ยน่าจะพอๆกันเลยค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจนะคะที่ตลาดแตงโมโคกดอนหันที่ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะซึ่งเป็นแหล่งซื้อขายใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะปกติเนี่ยจะมีพ่อค้าคนกลางหลายจังหวัดมารับซื้อทั้งวันแต่ล่าสุดมันเหงามากซบเซามากไม่ต่างกับตอนโควิด
อืม
-19 เลยนะคะเกษตรกรและแม่ค้าแตงโมคนนี้บอกว่า เพิ่งจะมีหน้าร้อนปีนี้น่ะที่วิกฤตกว่าทุกปีเพราะจริงๆเวลาร้อนๆนะพี่เอกเขาจะซื้อแตงโมถูกไหมมันกินแล้วเย็นชื่นใจใช่ไหมกลายเป็นว่าหน้าร้อนปีนี้วิกฤตกว่าทุกปีแตงโมรับซื้อจากเกษตรกรมาไว้แล้วแทบจะขายไม่ได้เลยเชื่อว่าเพราะเศรษฐกิจไม่ดีไหนจะคู่แข่งเดี๋ยวนี้เขาโพสต์ขายออนไลน์มีการสร้างแรงจูงใจให้ลูกค้านะคะทำให้ผู้ประกอบการหลักทั้งที่เป็นเกษตรกรและพ่อค้าแม่ค้าคนกลางได้รับผลกระทบไปด้วย
แตงโมจะขายดี
บางส่วนเนี่ยพอมีการขายออนไลน์ลูกค้าบอกโอ้ยอย่างนี้ฉันซื้อตรงจากเจ้าของสวนเลยดีกว่ามันน่าจะถูกกว่านะคะก็ทำให้ลูกค้าหดหายไปรวมทั้งมีผลไม้ประจำฤดูกาลชนิดอื่นๆมาเป็นทางเลือกไม่ว่าจะเป็นสับปะรดลิ้นจี่มะม่วงแตงไทยซึ่งราคาถูกกว่าแตงโมปัจจุบันราคาซื้อขายแตงโมเฉลี่ยทุกสายพันธุ์โลละ
ครับ
3-5 บาทหรือลูกละน่าจะหมายถึง คือหมายถึงว่าเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วกันเนาะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยโลละ
ครับ
3-5 บาทหรือลูกละ 20-30 บาทราคาถูกกว่าที่ผ่านมานะคะแม้จะหั่นราคาลงมาแล้วแต่ยอดขายก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ
ปัญหาหลักๆคือเศรษฐกิจบ่ดีคนบ่มีเงิน คันแพงเนี่ยเขาบ่กินเลย คนจะกินแต่ของถูก ตามที่เขาขายอยู่นี่ได้นี่คันว่าแพงปุ๊บเขาจะบ่มาขายเลยพวกกินก็บ่กินอย่างพวกเคยมากินหน่วยใหญ่สิเขาขาย2 หน่วยร้อยเห็นบ่ บ่กินไปกินหน่วยน้อย3หน่วยเลย4หน่วยร้อยแทนได้ลูกเล็กก็กินก็ได้หลายลูก
ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเศรษฐกิจในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยขาดสภาพคล่องมานานหลายเดือนแล้วนะคะสังเกตได้จากปีใหม่ก็เงียบ
ครับ
สงกรานต์ก็เงียบซบเซามากแผงขายสินค้าทั่วไปร้านค้าร้านอาหารยื้อต่อไม่ไหวปิดกิจการกันทุกวันนะคะก็กระทบต่อการดำรงชีพของชาวกาฬสินธุ์ค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะนี่เป็นตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ผมเกริ่นว่าจากนี้ไปอย่างน้อย 3-6 เดือนถ้าไม่มีมาตรการกระตุ้นอะไรที่พิเศษนะครับและถ้าไม่มีเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ Impact ในเชิงดีที่เพิ่มมากขึ้นสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ครับหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องช่องทางการขายหรือเปล่าอย่างข่าวเรื่องแตงโมบางคนบอกว่าไปซื้ออินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ซื้อตรงจากเจ้าของสวน ส่วนหนึ่งใช่ครับแต่ท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะโดยปกติถ้าความต้องการของลูกค้าเท่าเดิมเนี่ยเวลาเราจะไปซื้อของไปขายเนี่ยเราก็จะต่อเขาฮะ10 ลูกเท่าไหร่100 ลูกเท่าไหร่ 1,000 ลูกเท่าไหร่ยิ่งซื้อเยอะราคาจะยิ่งถูก
ค่ะ
แต่สถานการณ์ทุกวันนี้ท่านผู้ชมลองไปหา พี่ๆที่เป็นแม่ค้าดิครับไม่มีใครมาต่อฮะเพราะเขาต้องซื้อเท่าที่เขาคิดว่าจะขายได้เพราะฉะนั้นกำลังซื้อมาเลยอ่อนฮะเพราะฉะนั้นจากนี้ไป3เดือนถึง6เดือนยังเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ
โมโนแม็กซ์ส่งความฮา เมียกูโทรมา อารมณ์ดีไปกับหนังและซีรีส์ ในราคาสุดพิเศษเพียง 89 บาท ลูกค้า AIS ลูกค้า True dtac 5ราคาเดียว รีบสมัครนะ